เอาละครับ ผมผู้เล่นเบอร์ 456 เฮ้ย 298 ผมจะมาเล่นเกม Squid Game ชลิมเกม เกมที่เงินแลกด้วยชีวิต ผมจะมาล้างแค้นคนที่มีชื่อว่า Frontman ผมจะต้องเอาชนะเกมนี้และจัดการ Frontman ครับ บอกเลยว่า ผมแค้นมาก แค้น โอ้ไปแล้ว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 ไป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 อ้าวโอ้หาเพื่อนดีกว่า เอ็งมาเล่นอะไรเกมแบบนี้เนี่ย มันเสี่ยงกับชีวิตมากเลยนะ เอ็งเล่นครั้งเดียวอ่ะ เอ็งไม่เป็นห่วงคนอื่นหรอ เอ็งเกิดมา เอ็งมีชีวิตเอ็งแบบเกิดได้แค่ครั้งเดียวไง เนาะ พวกเอ็งอ่ะมาเล่นเกมนี้ทำไม เอ็งพวกเอ็งติดหนี้กันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เอ็งไม่ซื้ออะไรติดหนี้ โอ้คาปิบาร่ายังเล่นเกมนี้เลย เอาล่ะ ผมการล้างแค้นฟอนต์แมนโอ้โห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 อาตมิตุซีตาอะอะอาตมิตุซีตาอะโอ้ชินจัง เฮ้ย ลูฟี่ โอ้โหโอ้โอ้โห เพลง นี่มัน ผู้คุม โอ้ย ใครบังเนี่ย ผม หัวเลยผม 441ข้ามไปเลย เออ โอ้โห ฉากโคตรสวยเลยอ่ะ โอ้เจ็บจมูก อ๋อเฮ้ย นี่มัน โกโกวาโกมิซึมิดะเวลาอยู่กี่นาทีเนี่ย โอ้ย คนไทยบ่ดิ นิ่งเว้ย นิ่งเว้ย ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ยพวกคุณนิ่งเว้ย โอ้ยขยับเฮ้ยโอ้โหหูถ่ายต่อหน้าต่อตา เออขนลุก แอร์ช่างหนาว นิ่งไว้ เวลาเหลือ40วิเวลาเหลือ40วิ พอต้องรีบเข้าเส้นชัยอยู่แค่หน้าอยู่แค่เอื้อม โอ้ย เฮ้ยเพื่อนเร็วๆอีก30วิคาปิบาร่า นายต้องรอดคาปิบาร่าโอ้ยชาโค ตบสักทีนะตบสักทีนะ โอ้เพื่อน เข้ามาเร็ว หัวเอเลี่ยนเข้ามาโอ้โห มาเร็วมาเร็ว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  เอ้ยผ่านเข้ารอบแล้วโอ้ย โอ้ย จบเกมแรกแล้วครับ โอ้ มีคนตายไปเยอะเลยโอ้นี่ตังค์สินะที่เราจะได้ ว้าว ตังมีตังอยู่3รางวัลตังคนละ310,000โหจะคนตายไป10คนเอ้ยคนตาย9คนถือว่า ทุกคนอยากได้คนไม่อยากตายนะครับ เกมต่อไปเกมอะไรเอ่ย เนี่ยแกะน้ำตาล โอ้ โคตรสวยเลยกราฟิก แน่แกะน้ำตาล ขอสามเหลี่ยม เย้สามเหลี่ยมครับ โอ้โหเสียงปืน ต้องค่อยๆลากนะ โหตายเพียบเลยเว้ย อุ้ยอุ้ยลากได้ลากเบาๆลากเบาๆโอ้ อย่าแตกนะ อย่าแตกนะ อุ้ยเวลาเหลืออีกนาทีนึง อย่าแตกนะกัน อย่าให้ฉันขอร้องฉันจะต้องล้างแค้นฟรอนแมน โอ้ยเลียได้ไหมเนี่ยเลียได้ไหมเนี่ย โอ้โหเสียว ตั้งใจ สมาธิ ต้องมีสมาธิเข้าไว้ โอ้ย นิ่งไว้นิ่งไว้ ผมเคยเล่นเกมบ้านนี้มาก่อนโอ้โหโอ้โห โอ้โห ลาก่อนเพื่อน เอาละ 40 วิสุดท้าย โอ้โหโอ้ยเสียงปืน อ้าวเสร็จแล้วโอ้ยตกใจเสียงคิดถูก ใครเนี่ยยอมรับไปก่อน เพื่อนใหม่ เฮ้ย แล้วผ่าน เย้ โอ้ย โอ้ย หวีน้ำผึ้ง อยากกินอ่ะ เออ น่ากินเนาะ ผมเคยทำกินอยู่ตอนป.4 ตอนที่ภาคแรกมันมาทำกินแล้ว ผลลัพธ์นะ ไม่ เออ ต้องอยู่บนเตียงนะครับ เราจะนอน เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ ซึ่งมันน่าจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก เงินรางวัลสุด1,200,000 เฮ้ย ตังค์รับ เฮ้ย อย่าทำร้ายผมนะ มีด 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 เฮ้ย เอเลี่ยน นายอย่าทำอะไรผมนะ เอเลี่ยน โอ้ย เฮ้ย อย่ายิงผม อย่ายิงผมเถอะ ผมอยากมีชีวิตรอดกลับไป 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 ได้โปรดอย่าทำร้ายผมเลย 10 วิเท่านั้น 10 วิเท่านั้น อยู่กับเอเลี่ยนดีกว่า เฮ้ย อันตราย โอ้ เฮ้ย มันถือมีดมา โอ้ อันตรายมาก โอ้โห ไม่มีใครปลอดภัย ไม่มีใครปลอดภัย โอ้ย 2 วิ 2 วิ โอ้ รอดตัวไป อย่าบอกนะ หมาหมุน กระกุนเดแก กระกุนเดแก กระกุนเดกุนเดกุนเดสมอลสมอซิสมา กระเดกุนเดก กระเดกุนวะ ชาดามาชาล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 า โอ้ย ก็ดิง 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 ดิงก็เรสุเช สโมสมาสมี สมาสมาสโมลมาสสมา โอ้โห ไป ไป สามคน โอ้ เย้ เอเลี่ยนเพื่อนเลิฟ โอ้ เฮ้ย เบคอน เบคอน โอ้ย เบคอน เบคอนตายเหรอ โอ้โห ความโหดร้ายอะไรเช่นนี้ คนเหลือ คนหายไป 20 คน มา เต้นเต้นเต้นตั้งตั้ง ตั้ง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  เฮ้ย ฟอนแมน อยากเป็นอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ ดังก็เรงก็เรงเร จาจะไม่ใช่มอ เซมระสมซา โอ้ โอ้โหโอ้ทันทันโอ้คาปิบาร่าโอ้โหเกือบแล้วหาห้องเกือบไม่ทัน โอ้ ไม่มีใครตายใช่ไหม สี่ห้องสามคนโอเค มันก็ต้องเหลือเศษแน่นอน ยังเล่นอีกเหรอมันยังจะเล่นอีกเหรอ เกินได้เกินเดแก เพื่อนเราเข้าก่อน ฮะ ให้ตายเถอะ เข้ามาเออ สวย มีคนรอดไหมมีคนรอดหรือเปล่า ได้หรือยัง ได้หรือยัง โอ้ยมีคนรอดฮะสามคนมันก็ไม่อันนี้มันก็ครบเศษพอดีอะดิ มันยิงใครอะเนี่ยสามคนอะ โอ้ โอเค นี่เงินเหรอเงินรางวัลโอ้ย630,000มันไม่คุ้มอ่ะเสียชีวิตคนไปเยอะเลยนะเนี่ย คนละเท่าไหร่ รางเงินสด2 ล้านโอ้โห เกมต่อไปจะเริ่มแล้วเกมอะไรเอ่ย อย่าบอกนะว่า โอ้โห ใครจะไปก็ไปก่อนนะผมไม่ไปอะครับ โอ้ไม่กล้าไปตาม เฮ้ยนายไปเลย ใช่เรา ว้ายตาย โอ้โหเกือบตกเกือบตกแล้ว เวลาถอยหลังอยู่ ลุ้นมาก อย่ามีใครผลักผมนะ ไปทางนี้เพื่อนเชื่อเราผมต้องไปทางนั้น โอ้ โหเกือบตกเกือบตก เฮ้ยโอ้โหโอ้ยอย่ายิงมั่วดิ อ๋อ คาปิบาร่าไปแล้วไม่ คาปิบาร่าไปแล้วไม่จริง โอ้ยเสียวกระโดดเลยมากเลย โอ้มือสั่น โอ้โห เฮ้ยเพื่อนเสียวตกมา <laughs> ผู้คุมตก เพื่อน อีก2 นาทีเราไหวชิวนะ พวกเราสี่คนจะต้องรอดไปด้วยกันนะ ไปดิ ไปไหม โอ้ยไปก่อน ไปเร็วเราไม่อยากเสี่ยง เราไม่อยากเสี่ยง เร็วเวลาลิ่งเหลือน้อย เราไม่อยากเสี่ยง จะเป็นฮีโร่ เชื่อผมนะ โอเค ผมจะ อ้าว